แค่เพียงเราเท่านั้น ที่เข้าใจ เข้าใจ
ค่ะและในตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะลานโพนะคะ ในวันนี้เราจะมารณรงค์เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมของสวนลานโพนี้ค่ะ ค่ะ พวกเราอยู่ด้านในของสวนสาธารณะลานโพนะคะ ในสวนสาธารณะลานโพมีขยะอยู่มากมาย
ค่ะและกลุ่มของเราได้มีการรณรงค์เพื่อรักษาธรรมชาติหรืออากาศในสวนสาธารณะนะคะ จึงมีการช่วยกันเก็บขยะที่ มีมากใน สวนนี้ค่ะ ค่ะ และในสวนสาธารณะนี้นะคะ มีคนมาออกกำลังกายพักผ่อน
หรือพักผ่อนหย่อนใจต่างๆ
ค่ะ
เช่น ปิกนิก การชมวิว หรือวิ่งออกกำลังกายต่างๆ มีเครื่องเล่นภายใน สวนสาธารณะต่างๆ ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้อยู่ส่วนในสุดของสวนสาธารณะลานโพนี้นะคะ ด้านหลังของเราก็จะเป็นทะเล ซึ่งมีชาวบ้านแถวนี้เขาได้ประกอบอาชีพการประมงค่ะ
ค่ะจากการที่พวกเราช่วยกันรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อมภายในสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ค่ะ ได้พบว่าในสวนสาธารณะแห่งนี้ มีคนเข้าไปจำนวนมาก มี มีขยะเป็นจำนวนมาก เพราะคนในสวนสาธารณะแห่งนี้ ไม่ค่อยช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อม ชอบทิ้งขยะไม่เป็นจุด การที่พวกเขามา ปิกนิก หรือมาชมวิวในจุดต่างๆ ไม่ยอมนำขยะออกไปทิ้งตามจุดต่างๆ ที่สวนสาธารณะแห่งนี้จัดเตรียมไว้ค่ะ และพวกเราขอความร่วมมือให้พวก ให้พวกเราทุกคนช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในสวนสาธารณะแห่งนี้ค่ะ พวกเราขอจบ นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือความรู้สึกดีๆที่เดินมาจนสุด
ค่ะและในตอนนี้นะคะเราได้อยู่ใน
น่ะไอ้หลักค่ะในทะเลของเราจะมีการ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป